ลาไม่ว่าคน ไม่ว่าคน น้องลุงที่ว่าก็ไป ไปเยี่ยมมานะที่ไปอะไรลำลำ สาวลำสวยๆนะต้อง ใช้ปฏิสัมพันธ์ เป็นส่วน เป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ หากไม่มีพยายาม <laughs> ไปทำอะไรอ่ะไปทำอะไรในสระ เดี๋ยวให้คุณเชื่อมต่อครับอ่าเริ่มตีห้าหรือตีห้าหรือหกโมงนะแม่เล็กมาพร้อมแชร์ค่ะขอบคุณนะคะแม่เล็กขอบคุณค่ะ แปดคนเนี่ยจะเห็นอยู่สองคน <laughs> สวัสดีป้าติงค่ะสาวพันปีทักทายป้าติงเองนะคะ ในการทำงาน ในการทำงานจะต้องมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน ตลอดก็ ไม่ยอมรู้อ่ะนี่ที่บอกตั้งแต่นานแล้วนะบอกว่าอ้าวแม่พันปีบอกว่าไม่รู้คนมาจากไหน คอมเมนต์เยอะแยะเลยสองร้อยมีอยู่ มีเพิ่มมาเนาะ ก็ดีใจด้วยเนาะโคมาทุกคนทั่วประเทศเลยทั่วโลก ได้สักคนเลย จะขึ้นห้องอ่ะสวัสดีค่ะป้าติงคุณแบบโอ้ย คุณพรชนกคุณตาทำอะไรบ้านเจ้านายค่ะแม่เสงี่ยม เนี่ยกฎชกรยังอายุไม่มากกฎชกรยังหางานทำได้ รุ่นแม่เสงี่ยมนี่แหละหางานทำไม่ได้แล้วไม่เข้าทุกคนก็เฮฮาของใครของท่านเนาะใช่ไหม อืมคุณนวพรก็สวัสดีค่ะคุณพรชนกนะคะอะไรนะพาเที่ยวจ้าลืม <laughs> โอ้ป้าติงลืมป้าติงป้าติงก็พาเที่ยวเหมือนกันเนาะสวัสดีสวัสดีค่ะป้าแอบคุณแม่พรชนกก็สวัสดี <laughs> นะคะ ให้เข้าไปก่อนแล้วเราก็ค่อยพูดต่ออันนั้นก็จะเห็นได้ว่า เราหยุดชะงักไปช่วงอะไรเลยออกไปอ๋อ เมื่อวานนี้นะ ไม่เห็นคอมเมนต์ค่ะสาวพันปี ไม่เห็นคอมเมนต์ก็จะไม่ เกิดประโยชน์นะคะมันก็จะไม่เกิดประโยชน์ใครว่าเอาตรงนี้เป็นงานว่างไม่ใช่ค่ะ เดือนนี้ก็ดูว่าจะเป็นยังไง การเชื่อมต่อเข้ามาถึงหยอกกันเนาะ ที่เราหยอกกันนี่เนี่ยเพราะเขารักนะแต่ถ้าไม่รักเราไม่กล้าหยอกกันเนาะใช่ไหม <laughs> ป้าติงพูดโอ้ยร้องสิร้องสิสาวพันปีมาขึ้นไหมขึ้นไหม <laughs> คิดถึงสาวเมืองยาโม นี่แหละเห็นเนาะ แบบเห็นเห็นตัวเลขเลยค่ะนี้เนาะไม่ต้องไปลุ้นว่า อ่าไม่มีพีโคแล้วประกอบการจะขึ้นหรือคุณสุพรรณีนี่นะไปแอบไลฟ์สดอยู่ข้างเล้าใต้ถุนเล้าใต้ถุนรวบ แอบไปเพื่อที่จะภาพเรานั้น เป็นเขียวให้ได้นะคะเป็นเขียวให้ได้ ถ้าเป็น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  ดีใจด้วยเด้อสาวพันปีปังๆทุกรอบเลยนะคะ ปังทุกรอบเลย เวลาเราไปให้กำลังใจเพื่อน เพื่อนก็จะได้การเข้าถึงจากเรา อันนี้ แต่รู้สาเหตุแล้วนะขอบอกเพื่อนๆวันก่อนเกิดอะไรไม่รู้แม่นกไม่เห็น น้องโคแม่เสงี่ยมค่ะนั่นไงนั่นไงกำลังจะพูดดำเนินต่อถ้าดำถ้าบอกว่าดำเนินต่อนั้นคือ คือคอมเมนต์จะขึ้นเลยนะสาวพันปีที่จากไม่เห็นคอมเมนต์คอมเมนต์ก็จะขึ้นเลย น้องรุ่งทิวาน้องรุ่งทิวาบอกสวัสดีค่ะแม่เสงี่ยมนะคะขอบคุณนะคะที่น้องรุ่งทิวามาขอบคุณทุกคนนั่นแหละน้องพันปีนะ น้องสุพรรณีนะตอนไลฟ์ตอนไลฟ์เก็บนาทีนะโอ้ยใจเอามากๆเลยนะ เอาน้องแคน้องแค ได้สักคนเลย จะขึ้นห้องอ่ะสวัสดีค่ะป้าติงคุณแบบโอ้ย คุณพรชนกคุณตาทำอะไร เราจะมี เพื่อนร่วมปฏิสัมพันธ์กัน แล้วเราก็จะได้การเข้าถึง ก็จะเห็นได้ว่าบางครั้ง แม่เสงี่ยมนี้จะหยุดไป หยุดไปชั่วครู่เพราะว่า เรานั่นแหละเนาะแบบแบบจะแสดงความดีใจนั่นแหละนะ อ่าป้าติงบอกว่าสวัสดีค่ะคุณสุพนี อ่าป้าติงสวัสดีคุณสุพนีนะคะมาตั้งแต่เก็บหกหมื่นนาทีนะคะ สุพนีเขาเขาสนใจจะมาเข้าสมัครเข้าบ้านใหญ่นะคะสนใจกันหรือว่าให้กำลังใจกันอยู่เสมอนะคะสวัสดีคุณสุพนีค่ะแม่สำลีสวัสดีค่ะคุณป้าติงร่วมไลฟ์นาทีกันนะ อ่าตั้งแต่นู่นอะ ผ่านน้องแคม และเห็น เปลี่ยนใจหรือยังไม่รู้นะ อ่ากชกรหนูยังไม่เลิกงานเลยค่ะอ๋อกช ทางไกลตั้งหลายกิโล <laughs> นะสาวป้าติงได้ป่าเพลงนี้ อ่าถ้าเราไม่มี คนเข้ามา การมีส่วนร่วมเรา ก็จะลดลง สำลิดก็ตอบกับป้าติงนะคะแม่สำลิดแม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้าติงถ้าเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆเราคงจะนะ สวัสดีค่ะแม่นงแม่แม่พรชนกนะคะแม่นง พ่อสมพรมาเป็นแชร์วิดีโอให้แล้วโอ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่พาไปให้คนอื่นได้เห็นเนาะ อ่าขอบคุณมากทุ่งนาของป้าติงนะกำลังจะเปิดเครื่องนี้ไปคอมเมนต์ขั้นให้สาวพันปีอยู่ป้าติงมาพอดีเลยดีใจเห็นอยู่ข้างบน <laughs> มาสค่ะ เพิ่งกลับจากรับหลานค่ะโอ้ไปไปรับหลานหลานไปโรงเรียนเนาะ หลานไปโรง แม่นกก็บอกสวัสดีป้าเล็กนะคะสวัสดีป้าเล็กเพื่อนเก่านะเนี่ยเพื่อนเก่าร่วมไลฟ์สดกันมานะ บริษัทเนาะ <laughs> คอนเทนต์ดี คอนเทนต์ดีจาก จากเรียวด้วยนะป้าติงเด่นดังในอันคลิปเรียวน่ะ คลิปเรียวน่ะมีมีหลานน้อยด้วย หลานน้อยนี่ได้ใจยากจริงๆเลยนะ โอ้เป็นปียังหกโมงหรือเจ็ดโมงนะหกโมงหรือเจ็ดโมง เมื่อวานเข้ามา คุณแม่เข้าทุกคนก็เฮฮาของใครของท่านเนาะใช่ไหม อืมคุณนวพรก็สวัสดีค่ะคุณพรชนกนะคะทำได้ตั้งแต่อายุสิบแปดปีเป็นต้นไปสวัสดีค่ะคุณลุงนะคะคุณกฤชกร นะคะคุณคุณพรชนก โอ้ยคุณตาทำรางน้ำดังกุกกักกุกกักสงสัยความดังแรงไม่พอขึ้นห้องแรกที่เราเข้ามาในบ้านใหญ่เนาะก็สะดุดไปนิดนึงสะดุดในการติดต่อกันนิดนึงนะสะดุดการติดต่อกันนิดนึงแม่พรเราก็ไปหากันได้สะดวกเหมือนเดิมนะน้องสุพรรณีเหมือนกันสาวพันปีเหมือนกัน สวัสดีค่ะคุณนวพรป้าติงทักคุณนวแม่กระเหี่ยมก็ว่าอยู่ว่าน้องแคน้องแคม น้องแค ผ่านน้องแคหินกอง จะสัมพันธ์แล้ว อ่า ก็จะไม่มีใครเข้ามาหาเราเนาะ อะไรเลยออกไปอ๋อ เมื่อวานนี้นะ ไม่เห็นคอมเมนต์ค่ะสาวพันปี ไม่เห็นคอมเมนต์เรานั่นแหละเนาะแบบแบบจะแสดงความดีใจนั่นแหละนะ อ่าป้าติงบอกว่าสวัสดีค่ะคุณสุพนี อ่าป้าติงสวัสดีคุณสุพนีนะคะนะคะมาพร้อมเพรียงกันเลยนะที่รักทุกคนเลยนะคะสวัสดีคุณนวพรนวพรบอกว่าสวัสดีจ้าพี่ค่ะสวัสดีค่ะนวเยี่ยมแม่ป้าติง ไปเยี่ยมป้าติงก็สวยทั้งนั้นเลยนะทุ่งนาป้าติงเป็นธรรมชาตินะ ธรรมชาติสวยงามแล้วป้าติงก็ พูดดีก็ว่าได้นะคะตลอดเลยก็ว่าได้ แล้วเราก็จะ ทำงานได้สม่ำเสมอ นะคะ ธรรมชาติอยู่บ้านสวน ถ้าไปห้องข้างในแล้วก็ การสื่อสารเขาเรียกว่า เยี่ยมแม่ป้าติง ไปเยี่ยมป้าติงก็สวยทั้งนั้นเลยนะทุ่งนาป้าติงเป็นธรรมชาตินะ ธรรมชาติสวยงามแล้วป้าติงก็ พูดดี สวัสดีค่ะ จริงก็ดีใจกับป้าติงนะโคก็มาเรียบร้อยอ่าปันสาวพันปีก็มาเรียบร้อย อ่าแต่คุณแม่ยังเข้าไป ตอนนี้พี่โคมานี่นะตอบคอมเมนต์ไม่ทันแล้วล่ะเนาะคุณแม่พรชนกอ่ะ วันนี้เพิ่งเห็นหน้าแม่เสงี่ยม สำลิดก็ตอบกับป้าติงนะคะแม่สำลิดแม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้าติงเพื่อนตลอดต้องมี ต้องมีการปฏิสัมพันธ์อยู่ตลอดเวลาไม่ว่าคน ไม่ว่าคนใจค่ะมาส่งกำลังใจขอบคุณค่ะพ่อสมพรนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เอ่อเห็นโคตัวเองค่ะเวลาตอบเม้นจะเห็นค่ะ ใช่เขาจะให้เราเห็นนะเลยแต่อย่าไปหลง เว้นเสียจากว่าวันไหนที่ จำเป็นที่สุดติดติดธุระเนาะติดธุระจำเป็น ที่สังเกตตัวนั้น ไม่ว่าคนเก่าหรือคนใหม่ก็ให้สังเกตตรงห้องประสิทธิภาพนั้นนะคะ